ผมสวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรรายงานตัวครับผม ออกไปใส่มาใส่ไปไหนเลยครับผม พายุฝนในรอบหกเจ็ดเดือนนี่ครับผมฝนท่วมตกครับ มองว่าสวนเกษตรพ่อเพียงบนแผ่นดินพ่อมันสิตกบ่เนาะครับผมพี่น้องเอ้ย รอลุ้นกันอยู่ครับ ติดฝนกับคู่ผู้สาวออกไปบ่ได้ครับผมสาวสวยครับนะ นี่ครับ ผมสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมติดฝนครับผมพี่น้องโอ้ยท่วมนอนตื่นครับผม ฝนตก โมหัวฝนตกครับปลุกขึ้นมาครับผม โอ้เป็นวาสนาเลยครับผมพี่น้อง ไอ้ติดฝนกับคู่สาวครับผมคนสวย อยู่โรงเรียนออกไปใส่มาอะไรเด็กก็เขาไป ในห้องเรียนเหรอครับผม ไป โอ้หลุมหลบภัยครับผม หลุมหลบภัยของหมาครับ โอ้ยสั่งเสียงงบประมาณครับผม มีแต่หมามาอยู่หมาสั่งไอ้หมาอยู่ โอ้ข้างหลังนี่ก็เป็นบ้านพักคู่สาวสวยครับผมหนึ่งสองสามหลังเลย สี่หลังครับ ฝนตกสนิทกับพ่อได้เปียกพ่อได้น้ำได้เงี้ยอีหละว่านี่ครับ เขาทายอยู่แต่ละครับผม แต่ทางสวนเกษตรมืดครึ้มอยู่ครับผมพูดพูด <coughs> เอาไปพูดแล้วครับผมสวนเกษตรพ่อเพียงบนปริพอครับผมมืดตรึบตรึบตรึบ เดี๋ยวโว้ปลูกผักเลยครับผม ปลูกกล้วยขยายกล้วยปลูกครับผม ฝนตกซ้ำนี่ครับ ชาวนาเกษตรกรกับพ่อลืมตาอาปากได้ครับผมดินก็ยังสีส้มอยู่ผมว่า อ่านามสกุลผมเลยครับ นามสกุลผมตัวนี่ครับผมพี่น้อง ไปพี่น้องโอเคนะครับผมมื้อนี้ผมมาน้องวัชรกร สร้อยจิตก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมพี่น้องหอมปากหอมคอครับผม สำหรับฝนตกเอาถ่ายทอด ไม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม อ่าอยู่หม่องอื่นฝนตกคืออยู่กับบ้านตะเคียนกาบเชิงบ่ครับผมพี่น้อง บ้านตะเคียนกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เฮาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมฝนตกอะรายงานตัวมาเนาะพี่น้องเนาะถ้าฝนตกนี่